สวัสดีค่ะ ดารากอสซิบมาแล้วค่ะ โมเมนต์น่ารักเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ น้องโนล่าเซอร์ไพรส์วันเกิดคุณแม่ วันที่ 11 กันยายนของทุกปีเป็นวันเกิดของนางเอกสาวเจนนี่ อัลภาชน์ ณ ป้อมเพชร ซึ่งในปีนี้เธอมีอายุครบ 40 ปี คุณสามีสุดเท่มิกกี้ นนท์และลูกสาวตัวน้อยๆน้องโนราไม่เคยทำพลาดเซอร์ไพรส์คุณแม่ ด้วยการโชว์ความน่ารักด้วยการเต้น Happy Birthday ที่คุณแม่ร้อง โดยเจนนี่ได้โพสต์คลิปลงในอินสตาแกรมส่วนตัวพร้อมแคปชั่นว่า I love how love create life และงานนี้ค่ะก็ทำเอาคุณแม่คนสวยยิ้มแก้มปริสุดๆ เมื่อลูกสาวน้องโนรายกเค้กเซอร์ไพรส์คุณแม่ขณะที่สามีหนุ่มมิกกี้ นนท์ได้เขียนข้อความอวยพรภรรยาคนสวยอย่างสุดซึ้ง โดยทางด้านมิกกี้ นนท์สามีหนุ่มได้โพสต์ภาพพร้อมอวยพรวันเกิดภรรยาสาวสวยด้วยว่า Happy birthday to my dear wife May your day be filled with all the happiness and joy We love you so much Nora and Daddy ท่ามกลางเพื่อนในวงการและแฟนคลับที่เข้ามาร่วมอวยพรวันเกิดมากมายเลยล่ะค่ะ อย่างไรก็ตามวันเกิดคุณแม่เจนนี่ในปีนี้ที่ขึ้นเลข 4 แล้ว แต่ยังคงความสวยหน้าเด็กอยู่เสมอ ทั้งมีครอบครัวที่อบอุ่นคอยดูแลอยู่ข้างๆตลอด ขอขอบคุณที่มาข่าวจากมุมข่าวค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับดารากอสซิบด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ